พระโฉมยงองค์อภัยมณีนาถ เพลินประภาสพิศดู หมู่มัดช้าง เหล่าฉลามล้วนฉลามตามกันมา ค่อยเคลื่อนคราคลายคลายในสายชน
ชะนากอยู่คู่ชะนากไม่จากคู่ ขึ้นฟองฟูพ่นฟองละอองฝน ฝูงพิมพาพาฝูงเข้าแฝงวน บ้างผุดพ้นฟองน้ำ บ้างดำจร
กระโหเรียงเคียงโห เคียงกระโหขึ้นโบกหาง ลอยสาสางกลางแสง กลางกระแสและสลอด มังกรเกลี้ยวเลี้ยวลอดมังกรมังกร ประชุมชรแฝงชนขึ้นวนเวียน
ฝูงม้าน้ำทำท่าเหมือนม้าเผ่น ขึ้นลอยเร่นเลี้ยวรัดชวัดเฉวียน ตะเพียนทองท่องน้ำน้ำตะเพียน ดาสะเดียนดูเพลินจนเกินมา
เห็นละมอก่อเขาเขียวชอุ่ม โคตรระคุ้มเคียงเคียงเรียงรู้คำ จะเลี้ยวซ้ายสายสมุทรสุดสายตา จะแลขวาควันคลุ้มกุ้มพยม
จะเลี้ยวดูสุริแสงเข้าแฝงเมฆ ให้วิเวกหวาดองค์พระทรงชม ฟังสำเนียงเสียงคลื่นดังคลื่นโคม ยิ่งทุกโทมนัสในฤทัยทวี
เหล่าฉลามรุนฉลามตามกันมา คอยเพลินคลาดคลายคล้ายในสายชล ชะนากอยู่คู่ชะนากไม่จากคู่ ขึ้นฟ้องฝูพ่นฟองละอองฝน ฝูงพิมพาพาฝูงเข้าแฝงวน บางผุดพ่นฟองน้ำบางดำจร
พระโฉมยงองค์อภัยมณีนาถ เพลินประภาสพิสดูหมู่มัจฉา เหล่าฉลามล้วนฉลามตามกันมา ค่อยเคลื่อนคลาคล้ายคล้ายในสายชล
พระชมยง พระชมยงองค์อภัยมณีนาถ เพลินประภาสพิสดู หมู่มัดชาย เหล่าฉลามล้วนฉลามตามกันมา ค่อยเคลื่อน ค่อยเคลื่อนคลาคล้ายคล้าย ในสายชล